สวัสดีค่ะ อุ้มฟาร์มกระต่าย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระต่ายตัวนี้พี่น้อง พอดีเพิ่นเป็นก้อนกลมๆแข็งๆอยู่บนผิวหนังพี่น้อง กลิ้งไปกลิ้งมาตรงนี้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยัง เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวสีดำเพิ่นเป็น แต่ว่าตัวสีดำนั่นก็คือรักษาหายแล้วพี่น้อง ก็คือฉีดยาให้เพิ่น ตัวนี้ไอเวอร์เมดเอฟ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นออกซีพี่น้อง ตัวนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ส่วนไอเวอร์เมดนี่ก็คือให้พี่น้องฉีดใต้ผิวหนังนะคะ กะถ้าปริมาณกะเบิ่งจากน้ำหนักกระต่ายเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะกะเอา แล้วกะตัวนี้กะฉีดให้เพิ่นแล้ว ฉีดไปสองเข็ม โตสีดำน่ะเพิ่นเป็นก่อนหน้านี้ก็คือฉีดไปทั้งเบิดสี่เข็ม จะห่างกันประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง ฉีดไปเดือนแรกเพิ่นกะเป็นก้อนใหญ่ แต่ว่ามันกะแตกออก พอฉีดไปครั้งที่สองของตัวสีดำนะพี่น้อง ฉีดไปที่ครั้งที่สองก็คือ ปรากฏว่าเพิ่นหายไปเลย ก้อนกลมๆอยู่ตรงผิวหนังกะบ่มี อันนี้ก็เลยอยากเอามาฝากพี่น้องนะคะ สำหรับกระต่ายผู้ใดที่นะคะ มีปัญหาคือกันเนาะ อันนี้ก็คือบ่ต้องตกใจ มันสามารถรักษาหายได้เด้อพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ